Standing.
สวัสดีค่ะ สวัสดีใน วันล็อกดาวน์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆค่ะ ไปไหนไม่ได้ก็ อยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ ทำกิจกรรมฆ่าเวลาไปค่ะ ทำเวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ค่ะ ได้โต๊ะมาจากเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านให้มา เพื่อนบ้านให้มา เห็นมันน่ารักดีมันแข็งแรงดีค่ะ ดีกว่าอันกลมๆที่แม่ภาเคย ใช้มาก่อนแฟนซื้อมา อันนั้นไม่แข็งแรงเลย โต๊ะน้อยมันโยก แต่นี้แข็งแรงมากเลยค่ะ ไม้ แข็งค่ะ เพื่อนบ้านให้ก็เลยเอามาค่ะ ก็ พ่อบ้านก็เลยจะมา ทาเก้าอี้ค่ะ ตอนนี้เขาขัด ขัดออก ตอนนี้เขาขัดออกดีเลยค่ะ พร้อมที่จะทาสี เขาจะทาสีชมพูค่ะ สีชมพูกับสีเขียวอ่อน ก็จะเข้ากันดีค่ะ ไปดูว่าออกมาจะเป็นยังไง งานของผู้ชายค่ะ เขาชอบแบบนี้ค่ะ ผู้ชายเล่นขายของค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
สบายดีไหม
สบายดีไหม You play something. I make a coffee. You want coffee?
Oh, I'd love one, thank you, darling.
ชายเล่นขายของ ห้อยมาลองต้องแต่งชิ้นส่วน เขาจะทาสีค่ะ มานั่งเล่นหลังบ้านค่ะ ไม่ได้ไปไหนก็สบายๆ ใส่เสื้อคลุมทั้งวันทั้งคืน มันใส่สบายดีค่ะ ไม่อยากใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อกันหนาวแล้วมันอึดอัดค่ะ ดูพ่อบ้านทาสีค่ะ อยู่แต่ในบ้านก็เบื่อค่ะ ออกมารับอากาศหลังบ้านบ้าง นั่งกินกาแฟกับโต๊ะ เพื่อนบ้านให้มาค่ะ พอดีเลยหน้าร้อนเรา ได้กินบาร์บีคิวบนนี้
You know what bricks go?
Brick.
Yeah, we sell lots of bricks, mate.
โอ้ brick เนี่ย นะครับผม เดือนหน้านี้หน้าหนาวหมด หนูก็จะตัดผมแล้วครับ หนูก็จะไม่ปุยแบบนี้นะครับ ใช่ไหม Sit down. Sit. Sit. Good boy. ไม่รู้จัก sit รู้จัก sit ด้วย อยู่บ้านกับวันล็อกดาวน์ค่ะ โอ้ยอากาศหนาว ไม่ได้ใส่ถุงเท้า ลืมใส่ถุงเท้า ได้ขนม ไส้ผลไม้มากินกัน กาแฟ ทีไทม์ค่ะช่วงบ่าย <laughs> บ่ายสองบ่ายสามแล้ว อากาศเริ่มจะเย็น วันนี้มีลมนิดหน่อยค่ะแต่หนาว ลม ไม่แรงมากแต่ เย็นมากเลย อยากไปซื้อกับข้าวค่ะ แต่คุณไม่เห็นดีด้วยค่ะ เขาบอกว่าเหลือผักอยู่สองอย่างก็กินสองอย่างไปก่อน ค่อยไปวันหลัง ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยค่ะน่ากลัว เราก็เลยไม่ได้ออกไปไหนค่ะ พ่อแม่ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะแต่ลูกสาวยังไม่ได้ฉีด กังวลค่ะ
Oh, all right.
You spoil. You too spoil. ทาไปรอบนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทารอบสองอีก ได้สีชมพูอ่อนๆค่ะเพราะว่าเป็น เอาสีที่ทาห้องลูกสาวมาทานึกว่าจะได้สีชมพูจริงๆ แต่มันไม่ใช่ค่ะทาในห้อง มันเป็น พื้นที่กว้างมันเลยดูชมพู อันนี้เอามาทาในเป็นชิ้นส่วนเล็กๆมันก็เลยมองเหมือนสีขาวค่ะสีขาวชมพูค่ะขาวชมพู ได้เท่านี้ก็สวยแล้วค่ะ ต้องไปซื้อใหม่นะเปลืองสีซื้อมาทีก็เหลือเยอะ Hello.
Oh, hi.
How's going?
Slowly.
You like your work?
Uh, <laughs>
You love it, I know.
you put the sandpaper on, it's hard to make sure you go over where you haven't, where you've missed it there.
Mm. Pretty cute. Light pink.
What are you going on about, mate?
Look green color.
Yeah. It's good colour, isn't it?
Yep.
It's called Cheek to Cheek.
Cheek to cheek.
Cheek to Cheek. So if we want,
ได้แล้วค่ะ เก้าอี้สีชมพูหวานแหววเจ๋วแหวมค่ะ โอ้ว้า
there we go.
Put it down, sit down. โอ้โหสีชมพูอ่อนๆค่ะ น่ารัก Beautiful สวยค่ะ ถูกใจแม่บ้านค่ะ ชอบค่ะ Done, well done.
Yeah. One.
งานของชอบของพ่อบ้านค่ะ
Just put one more together now.
Yes, well done. สวยค่ะ น่ารัก สีขาวชมพูค่ะ กับโต๊ะสีฟ้า เยี่ยม